กลุ่มถ้ำของศาสนาเชนนะครับ ตรงนี้
ทั้งหมดสามสิบสี่
สาม สามสิบถึงสามสิบสี่
สามสิบสี่
โอเค
เขาเท่ากันมัน
อ่ะ อยู่บริเวณนี้แอเรียนี้นะ
ใช่ใช่เอเลียทั้งหมดสามสิบสี่
โอเค สามสิบขึ้นไปไหม
สามสิบऊपर तीस ऊपर चढ़ सकता है।
มีอะไรไหม
ไม่มีไม่มีข้างหลัง
ไม่มีอะไรนะ
สามสิบบอกขึ้นรู้แต่ว่าไม่มีไม่มี
นี่ ไม่มีของนาดูใช่ไหม โอเค ไปสู่ถ้ำเชนชินะ ภายในถ้ำเชนนะครับก็จะเป็นสองชั้นประดับตกแต่งนะครับ งดงามนะครับด้วยศิลปะนะครับ กลุ่มถ้ำที่สามสิบถึงสามสิบสี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นมณฑป ข้างในก็จะเป็นรูป ของเคารพของเขานะครับ บันไดมีรูปช้าง ตรงโน้นนะครับ สวยงามนะครับ คล้ายศาสนาพุทธนะครับแต่ก็จะแปลกประหลาดกันตรงที่ท่านไม่ได้สวมใส่ อาภรณ์นะครับก็คือ ศาสนาเชนนั่นเองนะครับ คล้ายๆกันนะครับเพราะฉะนั้นการจะสังเกตว่าไหนเป็นพุทธเป็นเชนก็สังเกตที่เครื่องนุ่งห่มนะครับ ขึ้นมาชั้นสอง ของวิหารศาสนาเชนนะครับ <coughs> นำโดยไกด์ราม กุมารตีนะครับ มาถึงเราก็จะเจอเทพองค์หนึ่งนั่งช้างอยู่นะครับ ไม่รู้คือใคร วิหารเชนนะครับถ้ำที่สามสิบเอ็ด ข้างนอกล็อกไว้ เป็น ห้องโล่ง ทำอะไรสักอย่างหนึ่งอันนี้เนี่ยจะเอาไว้สงน้ำ สำหรับรูปเคารพนะครับ ตรงนี้ น้ำก็จะไหลออกตรงจุดนี้นะครับ จุดนี้น้ำไหลออก คล้ายๆศาสนาฮินดูนะครับ นี่คือ ข้างในนะครับที่ไว้ พระประธาน มี มีหน้าปกนะครับ ฝั่งโน้น เสาก็สวยดีแกะเสาสวยดีนะครับ เนี่ยแกะเป็นลวดลายด้วยในเสา ไม่ธรรมดานะครับเนี่ย ลักษณะของ อวัยวะเพศของท่าน <coughs> ก็คือจะคล้ายๆกับมหาปุริลักษณะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ก็คือ อ่าอยู่ในฝักนะครับ อ่าอยู่ในฝักนะครับก็คือไม่แสดงอาการชูชันเหมือนปุถุชนคนธรรมดาอย่างพวกเรานะครับ ถ้ำหมายเลขสามสิบเอ็ดนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูถ้ำต่อไปกันนะครับ มาดูถ้ำต่อไปหน่อยครับ แกะวิจิตรงดงามเหมือนกันครับ น่าสนใจ นะครับ เสาโดยเฉพาะเสาทำดีมากเลย นะครับ เดี๋ยวไปชมข้างในกัน เข้ามาภายในถ้ำนะครับก็จะเหมือนเดิมครับซ้ายขวามีเทพ พระเจ้าคอยคุ้มครองอยู่ ตรงกลางนี่ก็จะเป็นห้อง ดอกบัวสวยมากครับ ครับก็ วิว ครับอันนี้ก็ไม่ใหญ่มาก พอประมาณ จะมีอุ้ย ตีระถังก่อน ตรงนี้ก็จะมี เหมือนกันครับ ท้ายถ้ำที่สามสิบสี่ครับ น้ำมีน้ำเหมือนกัน ทางนี้ มีน้ำเหมือนกัน สีก็จะเหมือนกับถ้ำอื่นๆนะครับมีโถงทำพิธีตรงกลาง แล้วก็มีท่านศาสดา ท่านตีระถังกร อยู่ตรงกลางนะครับ เสาก็สวยงามเหมือนกัน คือพระอินทร์เหรออินทราณีเหรอ
इंद्रानी।
พระอินทร์ของ
अरे हेयर स्टाइल।
ของเชนใช่ไหม
ये कौन?
ये महावीर है।
महावीर।
Twenty four teacher prophet.
ในถ้ำสามสิบสี่นะครับก็จะเป็นศาสดา เป็นห้องประธานพระประธานใหญ่ แต่ไม่ใช่พุทธนะครับ
हिंदू धर्म में कुबेरा होता है।
อันนี้คือเทพอะไร
อ่าอันนี้เจนธรรมนะศาสนาเจน money god god money แปลว่าอ่าเงินมีเยอะๆนี่อันนี้
อ๋อเทพแห่งเงินทอง
เทพเงิน
और हिंदू हिंदू धर्म में।
ทอง
กลับแล้วครับ
กลับเลยครับ
ปิดแล้วปิดประตูแล้ว เอาจนนาทีสุดท้ายเลยครับ วันนี้ยังไม่คุ้มครับดูไม่ครบทุกถ้ำครับ ยังไม่คุ้มครับ เอาไว้โอกาสหน้าแล้วกัน โอเคครับ let's go.